ครับตรงนี้ก็มารีวิว test นะครับ ผาสั่นตอกนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ ยาวทั้งหมดนะครับ89นะครับ จากท้ายนี่ครับถึงหัวนู่นนะครับ89ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ยาง11มิลนะครับ2ชั้น ถักนะครับ เชือกให้นะครับ เป็นรางร่องยูนะครับ8มิล อันนี้ก็จะเป็นลูกก้านเต็นท์นะครับไฟเบอร์ นะฮะยาวทั้งหมด70นะครับ จากหัวถึงปลายนะครับ ก็จะเป็นไกเหล็กเซฟนะครับ ปกติ นะครอบไกก็จะเป็นทรงแบบคลาสสิกธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ท้ายจะปิดตูดไม้แข็งให้นะครับ ตัวนี้ ครับปิดไม้ดำให้นะครับ อันนี้เป็นงานไปดูนะครับ เรียบๆเลยนะทรงแบบไม่มีลวดลายเลยนะครับ เรียบๆเลยครับ เรียบๆลื่นๆใสๆคลีนๆเลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวยิง ให้ดูนะครับ เทสยิงนะครับ นี่3 เมตรนะครับ เอา2 เมตรก่อน อันนี้ไม่มีเลเซอร์นะครับ ยิงธรรมดาเลย2 เมตรนะครับ ใบไม้ก็ เหมือนเดิมครับ ใบมะนาว เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะ กลางเป้าเลยนะ ยิงดีมั้งครับ นิ่งมาก นี่แดดร้อนแล้ว ต้องรีบ อันนี้เดี๋ยวยิง3 เมตร ดิ้นไปหน่อยฮะ3 เมตร ก็ยังเข้ากลุ่มอยู่นะครับว่าใบพลิกออกมานิดนึงนะครับใบมันหลุดนะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมลงรีวิวไว้ใน YouTube ก็ สนใจก็พิมพ์ปิดเลยนะครับ